เฮ้ย
แร่เลอเหี้ยอะไรเนี่ยกูเก็บไว้เต็มเลย
มึงต้องตีติดนะเว้ย มึงเห็นไหมมันรอด้วยความหวังอย่าลิ้นห้อยเลยเนี่ยเห็นป่ะ มัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแตกเลย
ไอ้เหี้ย
โวยเอ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยยังมีโอกาสอีกทีหนึ่งมึงเห็นป่ะลิ้นห้อยอยู่เนี่ย
ดูด้วยนี่กระเป๋ากระต่ายมึงดูด้วยนะ
ใช่หมาไอ้สัตว์
<laughs> กระเป๋ากระต่ายมึงดูด้วยมีลูกโป่งด้วย
มึงก็ดูเนี่ยมันแลบลิ้นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์กอดแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ต้องกอเปล่าเออต้องรัวๆเปล่า <chuckles> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยแตกอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาอีก8 เม็ดอ่ะเดี๋ยวเอาโอลิให้อีก8
ไอ้
เม็ด
เหี้ย
เมื่อวานตี Shadow 4ติดเร็วไปหน่อยไงไอ้เหี้ยวันนี้แม่งแตกหมดทุกอันเลย
โอ้โหแล้วเดี๋ยวจะไปตีชาโดดำด้วยนะมันจะติดไหมเนี่ย
ติดไปแล้วอ๋อมึงจะล่อชาโดอีกเหรอมึงห้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ปั้นตัวใหม่ไงเพิ่งลบได้ ลบสไนทิ้ง
เคลบสไนเลยอ่ะ
ลบสไน
แน่นอน
เอาติดเว้ยติดเว้ย
ก็มี
อาดิ
เห็นลิ้นเปล่าเห็นลิ้นเปล่าเห็นลิ้นเปล่า
เห็นหน้า
บับทุกทาง
เร็วเร็วเร็ว
โอดินด้วย
ซื้อบัฟด้วย
ติดแล้วรอบนี้ติดแล้วไอ้
เฮ้ยเหี้ย
แนนมึงไม่ต้องลีลาดิโกงแกก็กดเลย กดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจัด
เม็ดละ 70,000อะโอลิ
อียูอียูโอลี่เลยแพงเอากี่เท่าไหร่มันจะกี่เท่ามึงเท่าไหร่
มันใช้4ก้อนต่อการตี1ครั้ง
กูซื้อให้4ก้อน เป็นไง เป็นไง
ยังไง
เป็นไงล่ะ
กดดันสุด
ไอ้เหี้ยนี่มันสูตรนี่มันสูตร
สูตรลุงเตี๋ยวอ่ะ
ก้อนพอ
ไอ้เหี้ยนี่มันสูตรเว้ย ทีละสี่ก้อน
ทีเดียวเลยเนี่ย4ก้อนแล้วติดเลยจบเลย ไหนอะไหนอะ BS อยู่ไหน
ๆ
กูไม่เคยขายเลยแร่เลอดิเก็บไว้มั่งนะแร่
แนนมาที่ห้องตีบวกแนน
นี่
นี่เก็บ
จัดไป
steel ด้วยกูเดี๋ยวกูเดียว steel ให้ยังวะ
นี่
กูเดียวให้แล้วดีกว่า
ยังเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวสติลให้แนทอ่ะ
เออ
โอเค
อยู่ไหนวะ
ใช่ ฮะ
นี่อ่ะตัวผู้หญิงไง
องค์หญิงอะทุกตัวคืออีแดงหมดอะองค์หญิงอะ
BS ผู้หญิง
เดี๋ยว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 ซื้อผิดปะวะไอ้เหี้ยกูซื้อผิดปะวะ
นี่ มันอยู่ในซอง ไม่อยู่ในซองจดหมายซองจดหมาย
ซื้ออีรูมาเหรอ
มันอยู่ในซองจดหมาย
สงสาร
อยู่ในซองจดหมาย
อ๋อ ทำไมไม่หมุนซองจดหมายวะ
เพราะว่ามันตั้งร้านออฟไลน์
อ๋อโอเค เออว่ะจริงด้วย อย่างเท่อะ
อย่างเฟี้ยว
ไปเลยติดแน่นอน
อะไรเออ หินลืมหิน
สตาร์คำพอเปล่ามีขาดอะไรป่ะ
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้มันเล่นสู่ด้วยมันออฟตัวมึงเห็นเปล่า
จริงเหรอเขาไปแดกข้าวหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้โซล่าไอ้โซล่า
นั่นไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะ เอา
สี่ใช่สี่ใช่ป่ะจัดไป อย่าเพิ่งท้อ เอ้ยมันอยู่จดหมายตลอดเลยอะมันต้องอยู่ในจดหมายตลอดเลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แนน
อ๋อมันเซิร์ฟนี้มันออฟมัน
ของไม่ต้องอยู่กับแนนของร้อนเดี๋ยวพอมาห้องนี้พอไอ้ไผ่โยนเสร็จแนนเก็บแล้วแนนก็กดตีเลยดิมาห้องนี้
เออโทษโทษโทษกดผิด มาไอ้เหี้ยสูตรเยอะเหลือเกิน
เฮียไหลสูตรเหลือเกิน
สัตว์
สุดเยอะจัด
เดี๋ยวพอไอ้ไผ่โยน4 เมตรแนนเก็บ
ปั๊บตีโป๊ะ
กดเลย ปั๊บปึ๊บ
โป๊ะ
ตึงตึง
โป๊ะ
กดเด้กด
โป๊ะ
กด
โอ้ย
กด
ใส่ของอยู่
กด
เดี๋ยวก็ได้บีเดียวหรอก
ไอ้เหี้ยต้องโยนของต้องโยนของใส่
เอาใหม่โยนใหม่ โอ้โห
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยไปแล้วซื้อใหม่ก่อนสี่ก้อนสี่ก้อนสี่ก้อน
ไอ้เหี้ยไผ่รั่วแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ค้างแล้ว มึงกดกอเดียรอไว้ก่อนเลยพร้อมแล้วบอก
หนุกดี อย่างเงี้ยหนุกดี
พร้อมแล้วบอก กอเดียรอไว้ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยแตกเป็นว่าเล่นเลยสัตว์เอ้ย
เอายังพร้อมยัง
หนึ่งสองสามกดโยนโป๊ะเก็บโป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
ตีโป๊ะ
ไปไอ้เสียไปเชียร์มวยเลย
ค้อนหมดค้อนหมด
ขอนหมดโอ้โห
เอาค้อนมี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโยนใหม่โยนคืนใหม่โยนคืนก่อน
โอ้โหพอเหรอไอ้เหี้ยให้เขาตีอะ
ไว้เดี๋ยวกูปลุกเสกให้มาดิเอามาเดี๋ยวกูปลุกเสกให้ทีหนึ่ง
ไอ้
อ่ะ
โยนมาเดี๋ยวปลุกเสกให้ทีหนึ่ง โยนมายังอ่ะ
โยนโยน เอาเอาเอา เอามันไม่ออกอะ
หนึ่งสองสาม เอา กด กอเลีย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีโอ้โหย
โอ้โหเสียจังหวะหมดแล้ว
<laughs>
มือบอดแล้วแนน
ต้องมี ต้องมีจังหวะต้องมีจังหวะนิดนึง
ว่าไอ้ที่ตีแหกๆไปซื้อได้อันหนึ่งแล้ว
แค่เท่าไหร่เองเพิ่งจะแปดเท่าไหร่แสนไม่แปดเจ็ดแปดแสนเอง
ไปซื้อใหม่เพื่อนไปซื้อที่เมืองบอล็อก
ถือว่าซื้อโอลิใช่ไหม
ขออีกอันนะ
ซื้อโอลิเหรอซื้อไปเถอะตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยไม่หรอก
ว่ามันมีขายอยู่ที่เมืองอ่ะมอล็อกอ่ะ
เออซื้อ หมายถึงว่ามีอะไรขาย
ดาบอ่ะ
มี
เฮ้ยไม่ได้ดิ
มีเดียว
ต้องชื่อเพื่อนดิต้องชื่อเพื่อนดิ
มีเดียว
มีศรัทธาดิเพื่อนต้องมีศรัทธาดิ
เอา
อ่ะ
อยากใช้มีดชื่อองค์หญิงอ๋อ
เออ
ไอ้สัตว์อย่างนี้นี่เอง
รู้เรียง
ศรัทธาดิวะ
<laughs> อยากใช้มีดชื่อองค์หญิงอ๋อโอเค
รอบหน้าไม่ได้กูซื้อ40 เมตรแล้วนะ <laughs>
<laughs>
โยนเลย
วัยรุ่นตีบวกไอ้เหี้ยวันนี้
ก็รู้
ไอแดนต้องไอดอนต้องบวก5ให้อีกวะเนี่ย
ไม่บวกหรอก
ธรรมดาก็พอแล้วธรรมดาก็พอแล้ว
บวกตีแดก
ไอสัตว์บวกตั้งนานกว่าจะติดแล้วแม่งแหก
เฮ้ยได้แล้ว ตีแดก
ไอสัตว์บวกตั้งนานกว่าจะติดแล้วแม่งแหก
เฮ้ยได้แล้ว ตีแดก
ไอสัตว์บวกตั้งนานกว่าจะติดแล้วแม่งแหก
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยติดแล้ว
เว้ย ติดเว้ยเยดเดอร์ข้างเดียวด้วยนะอีกข้างล่ะ ตกลงมีปะเนี่ยไอปีอะลงมีป่ะนิวมายืมใช้ก่อนดิ
ทางสายไอปิ๊กอะ
ไอ้ปิ๊กแมงแดงไงเอาไปใช้ก่อน
แป๊บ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  ไปยืนนู่นเลยที่ยืนเลย ละสายพรเลย
เฮ้ยกูดูมีก่อนสิโถมึงไปแหละ
ไปสายพรนะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเดี๋ยวกูดูนี่เออโหองค์หญิงสร้างบ้านก็จะได้ล่อไปกี่เล่มวะน่ะ
ตัวกูอยู่สายพร
หกวะ
ของดี นิดนึง
เนี่ยมันขังอ่ะ
ดี
ของดีอะเก็บไว้ใช้เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้ร้านของดีมาใช้นี่